เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งเราถึงรู้สึกเหมือนตัวเองติดอยู่ในวงจรเดิมๆ ที่ไม่มีทางออก เหมือนชีวิตเดินชนกำแพง ไม่มีพื้นที่ให้เติบโต หรือหาทางไปต่อได้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ชีวิตไม่มีทางตันเลย ถ้าเราคิดเป็นต่างออกไป หนังสือ Think Again ของ Adam Grant ชวนเรามองโลกด้วยมุมมองใหม่ที่สำคัญที่สุดคือ การเปิดใจให้กับความคิดที่ท้าทายตัวเอง และเชื่อมโยงกับความไม่แน่นอนของชีวิต คุณเคยตั้งคำถามกับความเชื่อของตัวเองไหม หรือเคยหยุดคิดว่าทำไมเราถึงยึดติดกับความคิดเดิมๆ แม้บางครั้งมันจะทำร้ายเรา Adam Grant บอกว่าการไม่กลัวที่จะทบทวนตัวเองคือกุญแจที่จะช่วยเราเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ และชีวิตที่ยืดหยุ่น ลองจินตนาการถึงคำพูดนี้ ตอนที่เรากล้าถอยออกจากความเชื่อที่ว่ายากเย็น เราจะพบว่าพื้นที่ว่างนั้นเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ ชีวิตมักจะสอนเราว่าการยอมรับว่าเราไม่รู้บางเรื่อง หรือพร้อมเปลี่ยนความคิด คือก้าวแรกที่แท้จริงของการเติบโต เพราะในทุกปัญหาที่ดูเหมือนตัน ความจริงแล้วอาจเป็นเครื่องหมายบอกทางให้เราค้นพบเส้นทางใหม่ที่ซ่อนอยู่ แล้วเราจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร Adam Grant แนะนำว่าให้ฝึกเป็นนักคิดแบบยืดหยุ่น คืออย่ายึดติดกับความมั่นใจในสิ่งที่รู้ แต่เปิดใจที่จะรับฟังคนอื่น วิเคราะห์ข้อเท็จจริงใหม่ๆ และพร้อมที่จะเปลี่ยนทิศทาง นี่คือศิลปะของการคิดใหม่ ที่ไม่ใช่แค่แก้ไขปัญหา แต่เป็นการขยายขอบเขตของความเป็นไปได้ ลองถามตัวเองดู หากวันนี้เรายอมปล่อยวางความเชื่อเดิมๆ ชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างไร มีความเชื่ออะไรที่เรายังถือมั่นแบบไม่ตั้งคำถาม เราพร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน แล้วมองมันเป็นโอกาส ความจริงก็คือ ชีวิตไม่ได้มีทางตันในแบบที่เราคิด มันมีแต่ทางที่ยังไม่ได้ค้นพบ เพราะจิตใจที่เปิดกว้าง คือประตูที่นำไปสู่เส้นทางใหม่ๆ ที่เรายังไม่เคยเห็น ก่อนจะจบ คลายความคิดนี้ไว้ในใจ ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่การไม่ล้มเหลว แต่อยู่ที่การกล้าที่จะลุกขึ้นมาคิดใหม่อีกครั้ง ถ้าคุณรู้สึกติดขัดในชีวิต ลองหยุดสักนิด และถามตัวเองว่าคุณพร้อมจะคิดใหม่หรือยัง